เตือน โรคที่เป็นมากว่า 10 ปีแล้วกว่าจะรู้ตัว มะเร็งอยู่ในร่างกายมากว่า 10 ปีก่อนที่จะมีอาการ เส้นเลือดสมองตีบมากว่า 10 ปีก่อนที่จะเป็นอัมพาต ความดันสูงมากว่า 10 ปีก่อนที่เส้นเลือดจะแตก หัวใจเสื่อมมากว่า 10 ปีก่อนที่จะรู้สึกหอบเหนื่อย ไตเสื่อมมากว่า 10 ปีก่อนที่ปัสสาวะจะเริ่มน้อยลง ตับเสื่อมมากว่า 10 ปีก่อนที่จะแสดงอาการ เบาหวานเป็นมานานกว่า 10 ปีก่อนแล้วตาถึงจะบอด และอีกหลายๆ โรคที่เกิดขึ้นมานานหลายปี กว่าจะมีอาการและรู้ตัวก็ตอนที่อยู่ในภาวะที่เป็นมากแล้ว และโรคเหล่านี้คือโรคเรื้อรังที่มีความชำนาญในการแอบซ่อนในร่างกาย ค่อยๆเติบโตอย่างเงียบๆ นอกจากนี้ร่างกายยังปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ร่วมกับโรคเหล่านี้ซะด้วยค่ะ จนเมื่อถึงวันที่แสดงอาการออกมา ก็เท่ากับว่าอาจเป็นโรคนั้นมานานกว่า 10 ปีแล้ว ถึงโรคเรื้อรังจะเป็นเหมือนฆาตกรเงียบ แต่ก็มีข้อดีอยู่บ้าง เมื่อเทียบกับโรคที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน คือมีช่วงเวลาหลายปีก่อนที่ตัวโรคจะเข้าสู่ระยะท้ายๆ ซึ่งแปลว่าถ้าเราหมั่นใส่ใจดูแลป้องกันแต่เนิ่นๆ ก็จะเลี่ยงวิกฤตได้ค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399